ความดีที่พ่อมีต่อพ้องชน หลายปีผ่านพ้น ผู้คนคงมั่นศรัทธา นักสู้ผู้กล้าเมืองพญา ซาบซึ้งใจแท้ องค์แผ่สมเป็นผู้กล้า ความดีไม่มีวันเสื่อมหรอกนา ประทับตรึงตราในใจคนชัยภูมิ
มันบ่เห็นว่ะ ยุงกัดแล้ว บ่อยากออกจากไฟเลยยุงกัด ตอนนี้ซ้อมนะครับผม ยุงกัดขาเด้พี่น้อง ยุงกัดแท้ว่า เห็นบ่ อันนี้หางเครื่องเฮากะ บ่น้อยบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะพอดีเนาะ
นักสู้ผู้กล้าเมืองพญาแล ซาบซึ้งใจแท้
เพิ่นถามหา
องค์แผ่สมเป็นผู้กล้า
<laughs> เพิ่นถามหาอีกี้มึงสิหลบไปไส
ความ
เพิ่นหวัดดีน้องเบลน้องกีกี้บอกกับเพิ่นแหน่
มีวันเสื่อมหรอกนา
โปบ่
ประทับตรึงตรา ในใจคนชัยภูมิประทับตรึงตรา ในใจคนชัยภูมิ
ยุงหลายพี่น้อง กีกี้เลาลี้อยู่ไสบุ สวัสดีจ้าแฟนคลับจากไต้หวันเด้อมักหลายเบลจีจี้ขอบคุณครับขอบคุณทีมงาน ขอบคุณแฟนคลับจากไต้หวันด้วยนะครับหมอลำสาวเสียง ปากกะดีจีจี้เพชร เพชรเมืองชัย จีจี้เพชรลมโชยจีจี้รับตำแหน่งจีจี้ก็เป็นแอดมินเหมือนเดิมนะครับผม คอยเนี่ย ต่อไปจะเป็นเพลงโชว์วงนะครับ แต่ว่ายุงกัดหลายหลายพี่น้อง พี่น้องเว้านำ อั่น จี้มึงเว้านำเพิ่นแหน่เพิ่นถามหามึงหลายหลาย ว่าแม่นช่องมึงเอาโลดเดี๋ยวนี้ เพิ่นถามว่าจีจี้ อั่น เสียงปากก็ดี นางเอกสาวปากก็ดี จีจี้เพชรลมโชยเพิ่นว่า
เสียงข่อยบ่มีแต่มึงพุ่นล่ะเพิ่งมาวังเว้นนี่
พึ่งหยังเกาะ
เสียงมัน เสียงตกรถอยู่กันอยู่การเพิ่งเมารถมาฮอด
เสียงเป็นจั่งใดเกาะ
ตกรถ
เอ้า มึงเป็นหยังมึงคือยกขาตับตับอีห่ามึง
เอาบ่ยกจั่งใดบ่ยงแหน่
ยุงเป็นยาง
อันย้านเป็นไข้เลือดเข้าอยู่
ไข้เลือดหยังเกาะ
ไข้เลือดเข้า
เอ้า คือว่าจั่งซั้น
ของมัน
ป๊าด อีจี้หน้ามึงคือเป็นคนละหม้องกับแป้ง
ฮะ
คนละหม้องกับแป้ง มึงเป็นนำแฝดบ่รึจั่งใด
จักหัวปอด
<laughs> หน้าบ่เข้าแป้ง อีห่ากัดมึง
มันเซ็ตออกดอก มาเด้อพี่น้องสิบสองกันยา
อยู่ไส
สอดแจ้งล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่า
ต้องมานะ ขอเจอหน่อยไม่ได้เจอนานแล้ว
เอ่อ ผัวเก่าเป็นนายอำเภออยู่นี่
เฮ้ย
บ้านโคกน้อยเมือง
หัวจะเห็นกันบ่บ่ได้ผัวเก่าก็เลยอนุมัติ
ฟาร์มเปิดเดิน
ว่าให้สอดแจ้งบ่สอดแจ้งกับพุ่นล่ะฮอดแปดโมงพุ่นล่ะเพิ่นว่า
อันนั้นรถเครื่องเสียงเราประจำการแล้วพี่น้องสองคัน
พาไปเบิ่งพาเพิ่นไปชม
ชมหยัง
ชมคอนวอย
เอ้า มึงก็แนะนำไปนำทางติล่ะ
อันนี้คือจากเอ่อเครื่องเสียงจากเฮียยันอุบลสายันซาว
รถเครื่องเสียง ของแท้แน่นอนติ
เฮียยันกับผัวเก่าข้อยเนี่ย
โอ๊ย อีปอบสูบมึงเอ๊ย นี่พี่น้อง
มาประจำการนะครับพรุ่งนี้สิเฮียยันเพิ่นสิมาเช็คเช็คซาวด์เช็คซาวด์เอาลำโพงลงฮะ
เช็กหยัง ของอิหยังนี่ ของแท้แน่นอนพี่น้องมาตรฐานอุบลสายัณห์ซาวด์
อุบลสายัน นี่ของแท้ตรงนี้คันรถ
ของแท้ต้องมีหยังเกาะ
เออของแท้ตรงนี้นี่พี่น้อง
มีหยัง
รถคอนเทนเนอร์
อาจารย์พิบูลนี่บ่
เออพี่บุญ
อำเภอพิบูลมังสาหารนี่บ่ เอ้า มึงคือสิไปมืดแท้อีห่ามึง โป้บ่
โป้แห้งนี่แหละพี่น้องของแท้ของแท้แม่นสองคัน
ของแท้สองคันบ่จักคันเกาะ
สองคันรถลำโพงสองคันคันละข้าง
เฉพาะเครื่องเสียงแม่นบ่นี่
แม่นค่ะปีนี้กาสิใส่ของอุบลสายันเศร้าตู้กับว่าท่านได้รู้ว่าจะเป็นตู้อีหยังพี่น้องแต่ทีนี้
งูตอดเด้อเพิ่นว่า
ถ้าบอของกิฟกะของอเมเจอร์บออเมเจอร์กะวอเทคสามอย่างนี่ล่ะ
อั่น อีห่าเพิ่นว่ายุงกัดเด้อว่าซั้น
แต่ว่าเครื่องเสียงปีนี้บอกว่าให้อัดต่ำที่สุด
ตำหยังล่ะ
ต่ำผู้ด่ากระเทยให้มันปีนออก
อีห่าเพิ่นว่า อั่น งูกัดเด้อว่าซั้นย้านบ่มืดมืด
ไว้กระเทยมาย่านงูตัวกระเทยบย่านถ้าเป็นอันน้ำกระเทยน้ำปลาน้ำดงบย่านงูบย่านผี
คือว่าจั่งซั้น
โอ้ย
<laughs>
ถามผู้ถือกล้องนี่
อีห่ากัด <laughs> แว้งมากัดกู
สวัสดีแม่โยโกะ
เดี๋ยวอย่าฟ้าว
<chuckles>
สวัสดีไผก่อ
สวัสดีแม่โยโกะนะครับมามาจากศิลปินผู้ไทยเพิ่นมาเบิ่ง
หรือว่างูตอดก็บ่มี บุ้ม อีห่างูตอดบ่บุ้มติเพิ่นว่า
ห่วย ตอดปึ๊บงูสะงากโลด
หวัดดีจ้า เบลจีจี้ หวัดดีพี่สาวด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะคะแฟนคลับแฟนเพลง ช่องพระเอกเบลนฤดลคนมักป้อย
เอื้อยกีกี้เลาสิกัดงู
เนาะ
เบลมาดูสาวน้อย อ้าว มาดูจั่งใดข้อยซ้อมอยู่แหมพี่น้อง
มาดูสาวน้อย
อยากไปเบิ่งอยู่
อ่ะเป็นกำลังใจให้กันค่ะ
กำลังใจให้เพิ่นพี่น้องครับผม
คุณก็เป็นกำลังใจให้กัน เนาะให้แสดงลุล่วงฮอดสอดแจ้งให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นทางนี้ก็ซ้อมเพื่อผลงาน
ทางพู้นเพิ่นก็ตั้งหน้าตั้งตาท่าเบิ่งคือกันเนาะ
แม่นค่ะ
ทางนี้ก็สิซ้อม ตั้งใจซ้อมเพื่อผลงานล่ะพี่น้อง ทางพู้นก็ขอให้มันหมานซุผู้ซุคน ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม รักแพงกันคือเก่า
สัมภาษณ์หัวหน้าบ่ให้หัวหน้าฝากมื้อเปิดวงถนนเส้นใด
เอ้า เขาเว้าคุยกันอยู่นั่นน่ะ
เอ้า
แม่นหยังล่ะนี่
ยำข้อยเสีย
ยำไปไสก่อ
มื้อนี้ข้อยยำยำยำหมูยอบ่มา เอามาวางลงปึ๊บเหลือแต่อั่น
เหลือแต่หยัง
เหลือแต่ตอนนี้จักแซ่บบ่แซ่บบ่เห็นว่าจั่งใดจักใส่หยังให้กินพากันกินว่าซั้นเออมามาพี่น้องมานี่มาถามมาถามมา
<chuckles> ถามไผ
ถามหัวหน้านี่แหมพาพี่น้องมายามหัวหน้าเออมื้อเปิดวงบอกให้
โอ้ แต่มื้อเปิดวงนี่บ่ มื้อเปิดวงนี่
อะ
รองเท้าเพิ่นยังเป็นตาใส่
ครับ
บอกหัวหน้าบอกอั่นบอกเส้นทางนำแหน่
หนึ่งเพชรเมืองชัยครับผม
บอกเส้นทาง
ปีนี้ลูกกับเต้ามาเลี้ยงหลายหลาย
ไสล่ะ พู้นติ
เอ๊ะมันยังอยู่ วันที่ สิบสอง กันยายนนะครับเด้อ สิบสองกันยายน
สิบ
สถานที่สรวิทย์ฟาร์ม อ่าห่างจากเมืองชัยภูมิประมาณ สอง กิโล ถนนเส้นชัยภูมิตาดต้น เส้นไปราชภัฏชัยภูมิครับ อยู่ขวามือที่สองร้อยไร่ กว้างขวางครับผมจอดรถจอดล้าสะดวกสบาย มีรั้วรอบขอบชิดนะครับผมสรวิทย์ฟาร์ม ฝากพี่น้องมาเบิงแย้งหนึ่งเพชรเมืองชัยนะเด้อครับเด้อ สิบสอง กันยายนนะครับ เต้ยเป็นเต้ยล้ำเป็นล้ำคือเก่าครับหมอล้ำแสนกว่าบาท
คือว่ามีข้างหลังมีอิหยังขนมเส้นบ่
บ่แพงครับ
แนวอยู่แนวกิน
มีขนมบ่ได้ <coughs> บ่ได้ไว้หลังเวทีได้ขนมจีนน่ะ
เออ เฮ็ดไส
เอาไว้ข้างเวทีทั้งหน้าในรถอ่ะผู้ใดอยากกินกิน่เลย
แม มึงนี่
มีมึงนี่จักโลจักโลอะ
กะเทยเมาสิบ่
สองร้อยกิโลครับ
พู้นน่ะสองร้อยกิโล
บ่บ่ไว้ข้างหลังแม่นบ่
บ่ไว้ทั้งหลังครับทั้งหลังชวนหมอลำกินตั้งหากครับ
เออ
มันสิมีผู้กินคือบ่เอาไว้ในป่า
อันส่วนพี่น้องมาเบิ่ง
โอ้สิกางเต็นท์
ในหยัง
ต่างหาก
ทางข้าง ทาง นิเอาไว้ทางข้างแม่นบ่
กลางกลางเต้นไว้ทั้งข้าง
โอ้เลิศ
มีบักฮวงไว้ให้ต่ำมีคนควบคุมอยู่เนี่ยไอ้คนดูแลสองสามคนไม่ควบคุมน่ะดูแลนะครับ พี่น้องอยากกินไปกินได้เลยสองร้อยโลกินหมดคืนครับตำชมก็ตำมาเลยโคกจะไปจัดไว้หลายๆหน่วย
ได้ยินแล้วบ่คะน่ะค่ะสองร้อยกิโล
นะครับผมบ่ว่าตั้งหลังเวทีไปยากไม่ยากอยากกินกินทั้งข้างเลย
แม่นอยู่ เทื่อเพิ่นสิอ้อมไปเนาะมัน
นะครับ บ่ต้องไปหลังเวทียากบ่ต้องให้ยุ่งยากอยากไปหาศิลปินแต่ค่อยไปบ่ได้มากันครับหลังเวทีอยากกินเต้นแล้วเมื่อยหิวเข่าวกินได้เลยครับอยู่ข้างเวทีนะครับ
อันนี้ของจริงเด้อพี่น้องจากปากหัวหน้าเองนะครับผม
ครับผม ครับผมสองร้อยกิโล
หัวหน้าหนึ่งเพชรเมืองชัยนะครับ สองร้อยกิโล
ครับผม มีไว้ให้แฟนๆครับผมฝากกันนะพี่น้องเด้อฝากนะครับ
วันที่ สิบสอง นะครับผม
สิบสองกันยายน
วันเสาร์สิฮอดนี่ล่ะพี่น้อง
กันยายนหกสามเด้อประมาณหกสี่เด้อ <laughs> มันเก่าสิฮอดโอเคครับผม
วันเสาร์สิฮอดนี่ล่ะ ฮอดแล้วโอเค
เรื่องไว้ทั้งหลังไปที่ไปกินไว้
ป่าหมอกป่าไม้แล่นหมอกแล่นไม้กะเทยกับกว้างขวาง
ป่าบ่
ค่ะ
เรื่องเรียนใหม่เป็นไงอธิบายตรงนี้ล่ะตรงที่จุดไคลแม็กซ์เลยนี่
แต่ว่า สิให้หัวหน้าอั่นติดป้ายอั่นแยกไว้อยู่ดอก อั่นผมยาวกับหัวโปกมันสิตำกัน แต่ว่าของหมอลำก็สิอีกต่างหาก หัวโปกสิฝั่งฝั่งทางขวา ผมยาวฝั่งทางซ้าย
อ่านดูว่าจั่งใด
อิหยังล่ะ จีจี้มาจากสาวน้อย
เออ นี่
หม้องใดอีก
เลี้ยงลาเลี้ยงมันเดือกลาเอ้ยมันเดือกนะ
เอฟซีใหม่หนึ่งเพชรเมืองชัยครับ ตามเบียดจีจี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ติดตามกันนะพี่น้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันล่ะบ่ว่าวงใดพี่น้อง